การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหนึ่งในนโยบายที่ผู้ที่จะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะต้องเตรียมรับมือและหาทางแก้ไขนะคะก็คือการดูแลคนเร่ร่อนคนไร้บ้านหน่วยงานด้านการพัฒนาสังคมพบว่าในพื้นที่สาธารณะในกรุงเทพมหานครมีไม่ต่ำกว่า สามพัน คนค่ะ ในช่วงเกาะติดเลือกตั้งมหานครวันนี้คุณดวงดาวอิสสุริยะฟังเสียงสะท้อนจากผู้สมัครเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะว่ามีนโยบายเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างค่ะ
ข้างถนนหรือไม่ก็ใต้สะพานใหญ่อย่างเช่นสะพานพุทธสะพานพระปิ่นเกล้าเป็นสถานที่ที่เรามักจะพบเห็นคนเร่ร่อนไร้บ้านทั้งเด็กผู้ใหญ่บางครั้งก็มาเป็นครอบครัวใช้อาศัยหลับนอนนะคะเรื่องนี้หน่วยงานด้านการพัฒนาสังคมและท้องถิ่นอย่างกรุงเทพมหานครพยายามที่จะหารูปแบบในการจัดระเบียบมานานแล้วค่ะแต่ก็ไม่ได้ทำให้จำนวนคนเร่ร่อนไร้บ้านนั้นลดลงหรือว่าหันมาพักพิงในสถานที่ที่รัฐจัดให้
สะพานลอยบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ในกรุงเทพมหานครมักจะกลายเป็นแหล่งหารายได้ของกลุ่มคนเร่ร่อนโดยเฉพาะกลุ่มคนเร่ร่อนที่เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เอานี่
อย่างครอบครัวนี้เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก
เอาไว้ต่อไม่เป็นไรจ้ะ
บอกว่าเริ่มมานั่งขอทานที่นี่ได้สี่ถึงห้าเดือนโดยอาศัยนอนตามพื้นที่สาธารณะ
ไม่ต้องห่วงก็อย่างนี้แหละไม่ต้องเป็นไรแล้วคุณไปแล้ว
และคนเร่ร่อนกลุ่มนี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากกว่าคนเร่ร่อนกลุ่มอื่นๆ
เพราะแม่เนี่ยเพิ่งเข้าอาจจะเข้ามาได้ไม่กี่เดือนยังพูดภาษาไทยไม่ได้ไม่เออพูดภาษาไทยยังยังไม่ได้ชัดเจนเพราะนั้นการสื่อสารเนี่ยก็ยังยังยังค่อนข้างกลัวเราอยู่
อืมแล้วอย่างนี้ทำยังไงถึงจะเอาเด็กเข้าไปอยู่ในบ้านได้อะคะ
เอออย่างเงี้ยคงต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะคุยกับเขาว่าเออเมื่อไรพร้อมกันเมื่อไรแล้วก็คงต้องใช้คือเคสอย่างเคสเคสเคสต่างด้าวแบบนี้ใช้เวลาเยอะค่ะใช้เวลาเยอะกว่าคนไทยอ่าบางเคสใช้เวลาเป็นปีกว่าที่เขาจะคุยกับเรานะ
ค่ะ
คนเร่ร่อนอีกกลุ่มที่ยังพบเห็นได้ทั่วไปคือเด็กเร่ร่อนวัยรุ่นที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่สาธารณะต่างๆเช่นสะพานพุทธใต้สะพานพระปิ่นเกล้าหัวลำโพงและจตุจักรโดยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่เคยเข้าไปอาศัยในบ้านพักชั่วคราวของกทมแต่ไม่ชอบกฎระเบียบจึงตัดสินใจกลับออกมาใช้ชีวิตเร่ร่อนภายนอก ซึ่งการแก้ไขปัญหาให้กับเด็กกลุ่มนี้จำเป็นที่จะต้องมีนโยบายและงบประมาณที่ชัดเจนจากกทม
กทมเป็นเมืองใหญ่ นะคะอย่างไรก็หนีไม่พ้นในเรื่องการเป็นแอ่งกระทะในการรับคุณ อยากทราบกระบวนการในการที่จะรับคนเหล่านี้อย่างเป็นระบบอย่างไร อยากให้มีงบประมาณในการดำเนินการในการแก้ปัญหาเด็กเร่ร่อนทั้งระบบตั้งแต่ค่าอาหารสำหรับเด็กเนาะค่าพาหนะสำหรับเด็กเวลาส่งส่งเคสนะคะค่าทำกิจกรรมสำหรับเด็กที่อยู่ในศูนย์สร้างโอกาสนะคะแล้วก็รวมถึงค่ากิจกรรมเด็กไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบวชสามเณรกิจกรรมกีฬากิจกรรมเข้าค่ายควรจัดสรรงบประมาณให้เขาทำงานอย่างเต็มที่
แม้คนส่วนใหญ่จะมองว่าคนเร่ร่อนไร้บ้านเป็นปัญหาแล้วก็เป็นภาระของเมือง แต่ว่าในฐานะผู้ปกครองบ้านแล้วผู้ว่ากทมก็จำเป็นต้องให้ความสำคัญ ทั้งการดูแลจัดระเบียบและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพวกเขานะคะ เราสอบถามเรื่องนี้ไปยังผู้สมัครผู้ว่ากทมค่ะ พบว่าแต่ละท่านนั้นมีนโยบายเรื่องนี้อยู่บ้างแล้ว อย่างคุณโคสิทธิ์สุวินิจจิตมองว่าคนเร่ร่อนในบ้านเรา คือทรัพยากรบุคคลของกรุงเทพ หากรู้ปัญหาที่แท้จริงและศักยภาพที่เขามีอยู่ก็จะสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาได้ตรงจุดค่ะคุณโสพลพรโชคชัยมองว่าต้องจัดนักสังคมสงเคราะห์มาดูแลโดยเฉพาะนะคะ โดยเน้นการฟื้นฟูจิตใจเป็นลำดับแรกๆค่ะ ส่วนร้อยเอกเมตตาเต็มชำนาญบอกว่ามีนโยบายสร้างเมืองใหม่ที่จะจัดโซนนิ่งส่วนหนึ่งไว้เป็นที่พักพิงให้กับกลุ่มคนเร่ร่อนไร้บ้าน ขณะที่คุณสุหฤทสยามวาลาเห็นว่าต้องแยกประเภทคนกลุ่มนี้เพื่อหารูปแบบจัดการที่เหมาะสม รวมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลร่วมกันค่ะ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการร่วมกับมูลนิธิที่ทำงานคนเร่ร่อนไร้บ้านสำรวจตัวเลขล่าสุดของคนกลุ่มนี้นะคะพบว่ามีอยู่เกือบ สามพัน คน และถ้าเทียบกับตัวเลข สอง ปีก่อนหน้านี้จะพบว่ามีสถิติเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่นั้นเป็นเพศชายมีทั้งที่เร่ร่อน ติดสุราและใช้พื้นที่สาธารณะหลับนอนชั่วคราวนะคะ ในจำนวนนี้ถ้าแยกเฉพาะเด็กแล้วก็ที่เร่ร่อนมาเป็นครอบครัว ตัวเลขเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยหกสิบแปด คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็น สามร้อยแปดสิบสอง คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะโดยเขตพระนครนั้นเป็นเขตที่มีคนเร่ร่อนใช้ชีวิตในที่สาธารณะสูงที่สุดนะคะ รองลงมาก็คือเขตบางซื่อจตุจักรและปทุมวันค่ะ ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครได้ร่วมกับภาครัฐรวมทั้งองค์กรเครือข่ายที่ทำงานด้านเด็กและคนเร่ร่อนจัดระเบียบคนกลุ่มนี้นะคะ ด้วยการคัดกรองแล้วก็จัดหาที่พักพิงชั่วคราวเป็นหลักแหล่งให้ค่ะ มีส่วนหนึ่งเข้าสู่ระบบ แต่ก็มีอีกไม่น้อยนะคะ ที่ยินดีใช้ชีวิตเร่ร่อนต่อไป แล้วก็มีจำนวนเพิ่มเข้ามาในพื้นที่ทุกปีค่ะส่วนดุสิตโพลสำรวจปัญหาที่คนกรุงเทพอยากให้ผู้ว่ากทมคนใหม่แก้ไขมากที่สุด พบว่ากว่าร้อยละแปดสิบนั้นอยากให้จัดระเบียบสังคมนะคะ ซึ่งหนึ่งในการที่จะทำให้สังคมเป็นระเบียบก็คือการดูแลคนกลุ่มนี้ด้วยค่ะ